ออกไม่แตกเขาเคยเขาเคยขายเกือบได้แล้ว
ปวดแล้วใช่ไหมพี่
นี่นี่
อืมอืม
เดี๋ยวอืมเล็บมันจิกเข้าไป
ลองถ่าย
ดีนะข้างนี้มันมีแต่เล็บ
ถ่ายถ่ายที่
อืม
พรุ่งนี้ถ่ายถ่ายไปว่าถนนเข้าได้สองทางนะ
อุ๊ย
เข้าได้
อืม
เดี๋ยวเนื้อ
เส้นนบินทวงศ์กับถนนวิทยา
นิดนึงนะ
เข้าได้สองทางใช่ไหม
มากันหลังก็ได้
มีหนังอีก
นะ
มีหนังอีกเฉย
เข้าได้สองทางใช่ไหม
ตอนแรกก็นึกว่ามันมองมองดูเหมือนไม่มีหนังนะ
ถนนวิทยากับเอสุวินวงศ์
อืม
ตาเธอทวงกันนะ
มองดูเหมือนจะไม่มีหนัง
พรุ่งนี้ดาวออกจาก
เข้าไปดู
ดาวออกจากบ้านน่าจะเป็นประมาณแปดโมงแหละ
โอ้
ได้ได้
แปดโมง เดี๋ยวดาวไปรอพี่ตรงนี้ก็ได้ดาวไปรอพี่ตรงไหนดีวะ
สุดๆ นี่นะแล้วนะ
ตรงอืมตรง
อึดอัดแทน
ตรงไอ้นี่ป่ะให้มันใกล้ๆอ่ะไม่ต้องไปอ้อมเข้ามินก็ได้อ่าตรงประปานครหลวงมินบุรีอ่ะ
โบ
หอไปแถวอำเภอป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่มาทางไหน
อืม
ถามว่าเราจะ
ดูดิ ดูดิดูดิ
ตอนไหนใกล้ออกจากบ้านมา
โอ้ยดู
ดาใกล้ตรงดาใกล้ตรงมินบุรี
คดีแต่ว่ามันไม่ มัน มันไม่มี มันไม่มีไอ้นี่เนาะ
ไม่พี่มาเส้นไหน
ไปอ้อมไปแล้ว
ไม่มีหนัง
เขาขับเลี้ยวซ้ายไปกันนะ
ตัดเสร็จแล้วก็แล้ว
เขาจะรอแถวปากซอยเลย
มันไม่นั่น
เขาจะรอพี่
ไม่ต้องนั่งรถ
ดูตรงนี้
ไม่ใช่
ไม่ต้องรถไม่ต้องนั่งรถมาบินหรอก
ตรงนี้ปวดไหมพี่ ตรงนี้ปวดไหม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่
แปลว
อืมมันกำลังจะเป็นไงหนูไม่
นิดนึงนะ ซีดเลยอยู่ข้างใน
เป็นทรมานนะจะ
อืม
ซีดเลยอยู่ข้างใน
โอ้โหกินข้าวยัง
นิดนึงนะ
นะ
ดูดิ
กะจะไปกินอีกทีวันนี้ไม่กินแล้วพรุ่งนี้กะกินโคนเดินทีเดียว
มันคาอยู่ข้างใน นิดนึงนะพี่นะ มันคาอยู่
พรุ่งนี้พี่มารับหนูตรงไหนดีวะพี่มาทางเส้นไหนอ่ะเจ้าคุณทหารปะ
แค่นี้เอง แค่นี้ก็อึดอัดแล้วนะ
จากคุณหาเงินไม่งั้นเส้นเส้นนี้นิคมนี่ไกลป่ะล่ะ
โอ๊ยโอ้
อุ้ยอุ้ยมีหนัง นิดนึงนะพี่นะ มันมีหนัง
อืมอืม
เดี๋ยวมีหนังอยู่ข้างใน เนี่ยโอ้เลย
นิ นิคมนิคมพี่พี่มานิคม
จากรู้จักกรมที่ดินด้วยเหรอ
กรมที่ดินไหนอ่ะ
ลาดกระบังอ่ะ
กรมที่ดินลาดกระบังมีที่ไหนล่ะมันก็มีในร่มเกล้าไง
โบเลย บอกแล้วนะพี่เนาะ
เออมันอยู่เส้นนั่นแหละ
บอกแล้วเนาะ
กรมที่ดินมันมันตื้อๆอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันมันยังตึงๆอยู่
เออ
เดี๋ยวนะ ดูดูดูอีกนิดนึง
เดี๋ยวนะพี่กรมที่ดินลาดกระบังมันก็ในร่มเกล้าดิ
ยังแน่น ๆ อยู่นะ
ใช่
อ้อ
พี่รู้จักเหรอ
อุ้ยมีหนัง มีหนัง
เออหนู
เคหะร่มเกล้ารู้จักปะล่ะ
นิดนึงนะ
รู้จัก
ก็นั่นแหละ
หนูหนูรอพี่ตรงหนูรอ
นั่นแหละ
อือห
พี่ตรงกรมที่ดินืนะ
อ
เออ
มันมีหนัง
กรมที่ กรมที่ดินร่มเกล้านะ
เออไม่ต้อง ไปรอข้างในนะรอเส้นนอกนะ
โอ้ยหนังอยู่ข้างในเลย
ลบลบเก้ายี่สิบสี่อ่ะปากทางอ่ะ
ถึงได้ว่ามันตื้อๆ มีหนังอยู่ข้างใน
อ๋อ ตรงซอยยี่สิบสี่ตรงไหนวะ อ๋อเส้นนอกเหรอ
โอ้ยมีหนังอยู่ข้างใน ดูดิ
ก็มันอยู่ตรงนี้อะนะไอ้
แค่นี้ก็แบบไอ้นั่นเลย
เคหะร่มเกล้าอะนะ
ถนนใหญ่ใช่ไหมโป๊ะโอ้โล่งแล้ว
โอเค
ถนนใหญ่
ว้าว